สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งการลงทะเบียนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ สอง ทางค่ะ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หน่วยรับลงทะเบียนนะคะ ก็คือธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธกสค่ะ หก ขั้นตอนในการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ หนึ่ง กดปุ่มลงทะเบียนสีเขียว สอง กดปุ่มเริ่มลงทะเบียน สาม กรอกเลขบัตรประชาชน ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด เลขหลังบัตรประชาชน สี่ กรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียนที่อยู่ วุฒิการศึกษา สถานภาพการมีครอบครัว สำหรับคำว่าการมีครอบครัวนะคะ ก็คือสามีหรือภรรยาจดทะเบียนสมรส และบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์เท่านั้น และกรอกอาชีพ รายได้ หนี้สิน ห้า ตรวจสอบข้อมูลและยืนยันข้อมูล หก บันทึกข้อมูลในฟอร์มให้เสร็จสิ้น ผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัว กดยอมรับเงื่อนไข และยืนยันการลงทะเบียนจบขั้นตอนการลงทะเบียนค่ะ ผู้ลงทะเบียนมีครอบครัว เมื่อลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เสร็จ ต้องเดินทางไปยื่นเอกสารที่จุดรับลงทะเบียนที่เลือกไว้ เอกสารที่ต้องนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของการลงทะเบียน เราจะมาสรุปการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้งนะคะ สำหรับการลงทะเบียนสามารถลงได้สองทางก็คือผ่านทางเว็บไซต์และหน่วยรับลงทะเบียน สำหรับเว็บไซต์สามารถลงทะเบียนได้ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และหน่วยรับลงทะเบียน ซึ่งเป็นหน่วยรับที่มีอยู่ สาม ธนาคาร ก็คือกรุงไทย ออมสิน และธกส ถัดมานะคะจะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ใน หก ขั้นตอน หนึ่ง ก็คือกดปุ่มลงทะเบียนที่เป็นสีเขียว สอง กดปุ่มเริ่มลงทะเบียน สาม กรอกข้อมูลส่วนตัว เลขบัตรประชาชน ชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด เลขหลังบัตรประชาชน กรอกข้อมูลผู้ลงทะเบียน ก็คือจะเป็นข้อมูลเชิงที่ว่าที่อยู่การศึกษา สถานภาพการมีครอบครัว อาชีพ รายได้ หนี้สิน สำหรับคำว่าครอบครัวเนี่ย ครอบครัวคือการที่มีสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรส และบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์เท่านั้น สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวให้เลือกหน่วยรับลงทะเบียนและแจ้งจังหวัดที่สะดวกเดินทางไปยืนยันการลงทะเบียนให้เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับข้อ ห้า นะคะ ก็คือตรวจสอบข้อมูลและยืนยันข้อมูลตัวของตนเองให้เรียบร้อย ข้อ หก บันทึกข้อมูลลงในแบบฟอร์มทั้งให้ให้มันเสร็จสิ้น สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่มีครอบครัวเนี่ย เมื่อกดยอมรับเงื่อนไขและยืนยันการลงทะเบียน ก็จะเป็นการจบขั้นตอนการลงทะเบียน เราก็จะรอแค่ตรวจสอบผลการลงทะเบียน โดยไม่ต้องเดินทางไปยังหน่วยรับลงทะเบียนเลยค่ะ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีการตรวจที่มีครอบครัวจะต้องเดินทางไปยื่นเอกสารที่จุดรับลงทะเบียนที่เลือกไว้ ซึ่งเอกสารจะประกอบการลงทะเบียนสามารถศึกษาได้จากทางเว็บไซต์ ซึ่งหลักๆก็จะมีฟอร์มการลงทะเบียนจากเว็บไซต์ บัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียน สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสและของบุตร ซึ่งต้องมีการลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย ของบุตรเนี่ยอนุญาตให้เป็นใบสูติบัตรก็ได้ค่ะ และทุกคนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้โดยการโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทุกคนสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน จนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเลยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ